มีหลากหลายมากขึ้นค่ะก็จริงๆเหมือนผลงานที่ผ่านมาหนูก็เหมือนได้ทำอะไรที่ character มันเหมือนใหม่ขึ้นตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นมีแพลตฟอร์มเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีทั้ง ในแนวแบบหนังแบบ เขาเรียกว่าหนังเป็นเรื่องเป็นหนังผีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีเป็นแบบ
อ๋อ
comedy ซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่หนูแบบไม่เคยทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็หลากหลายมากขึ้น
อ่า อย่าง
เป็นซีรีส์
อย่างพอริชชี่จากละครเราเริ่มต้นจากละครแต่ทุกวันนี้ต้องกระโดดมาจากแพลตฟอร์มมันต่างกันเยอะไหม สำหรับเรา
จริงๆในฐานะนักแสดงหนูรู้สึกว่าไม่ได้ต่างเพราะเหมือนเราก็มีหน้าที่เข้าไปสร้าง character แล้วก็ทำงานแบบเต็มที่ตรงนั้นอะไรเงี้ยค่ะแต่ อาจจะเหมือนเรื่องแรกหนูก็เล่นหนังด้วยก็เลยรู้สึกว่าจริงๆมันก็คล้ายกันใช่
คล้ายๆกัน แล้วความท้าทายในยุคนี้ของการเป็นอาชีพนักแสดงมันคืออะไรสำหรับเรา
เอ่อ คิดว่าอาจจะ ท้าทาย
เพราะอย่างก่อนหน้านี้คนจะกังวลไงว่าเป็นนักแสดงอิสระมันจะต้องแบบว่า
อ๋อ
แต่พอณวันนี้มันต้องแบบมีทั้งแพลตฟอร์มบางเรื่องก็ไม่เปิดละครก็ไม่มีอะไรอย่างเงี้ยตรงนี้มันความท้าทาย
ก็รู้สึกว่าจริงๆเหมือนเราก็ได้เหมือน challenge ตัวเองมากขึ้นค่ะเหมือนได้แบบพยายามที่จะไปเล่น character ที่มัน อาจจะหลากหลายขึ้นแล้วก็มีความ รู้สึกว่ามันเหมือนมีความแบบ go inter มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ที่เมื่อก่อนหนูเล่นละครอาจจะเหมือน อาจจะแบบเออเราไม่รู้ว่าเหมือนเรามีแบบบทที่หลากหลายแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้มีงานติดต่อมาเยอะไหมคะพี่ริชชี่เกี่ยวกับละครและแพลตฟอร์มต่าง
อืม
เออจริงๆ ตอนนี้ยังไม่มี
อ่ะ
อืม
อย่างเมื่อกี้เราบอกว่าใน part ของ go inter มันจะต้องทำยังไงบ้าง
ค่ะ
อืม
การที่เราต้องไป cast งานมันแตกต่างจากการ
อ๋อใช่จริงๆอ๋อใช่ค่ะหนูรู้สึกว่าเรามีไป cast
อืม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 
อ๋อ
แล้วเราก็ รู้สึกว่า มันก็น่าสนใจตรงที่เราก็เรารู้สึกว่าเขาเรียกว่าอะไรคะเราก็ มันเหมือนเราได้ทำถ้าสมมติว่าเราเหมือนได้บทนั้นมันก็จะเป็นเหมือน character ที่เขารู้สึกว่ามันแบบใกล้เคียงเราจริงๆอะไรเงี้ยค่ะเมื่อก่อนหนูรู้สึกว่าอาจจะเล่นในบทที่ใกล้ตัวบ้างอะไรบ้างเป็นแบบ
อืม อืมอืมอืม อ่า
challenge ในลักษณะหนึ่งตอนนี้ก็จะ
อ่า
challenge อีกแบบหนึ่งในเรื่องของการแบบ ไป cast งานแล้วก็
อ่า
มันเป็นแบบต้องเหมาะกับเราจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะอย่างเวลาไป cast งานนี้มันเปิดโลกเรายังไงบ้าง
เออจริง
เพราะมันต้องมีการเผื่อใจว่าถ้ามันแบบ
จริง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 ตอนละครหนูก็จริงๆเป็นคน cast ตลอดนะ
อ๋อแค่ตลอด
แต่ว่าอันนี้มันจะเป็น cast แบบที่เราไม่ได้มีสังกัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็รู้สึกว่าเออแบบเขาสนใจเราแล้วเหมือนบางทีเราก็จะรู้สึกว่าแบบเออเอาจริงหนูไม่รู้ว่าบางทีทำไมเขาถึงเรียกเราไป
อ่า
cast อะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าโอเคแบบก็รู้สึกว่าดีใจที่เหมือนเรายังมีโอกาสได้ทำตรงนี้เรื่อยๆ
อย่างเขาบอกว่านักแสดงอิสระสามารถเลือกงานได้แต่มันก็ต้องยอมรับความเสี่ยงว่าถ้าเขาไม่เลือกเราตรงนี้เรารู้สึกยังไงกับ moment ตรงนี้
จริงๆก็รู้สึกว่าจริงๆแค่ได้เข้าไปเหมือนเขานึกถึงเราได้เข้าไปทำก็ดีใจแล้วอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ ถ้าไม่ได้เราก็รู้สึกว่ามันก็จะมีคนที่เขาเหมาะสมกับบทนี้จริงๆแล้วมันก็คงไม่ได้เป็นเราอะไร
อืมไม่งั้นพี่อยากให้ริชชี่เล่า moment ที่ไป cast ไหนบทไหนที่เราไม่เคยได้เล่นอย่างโรคจิตโรคประสาทหรือว่าตลกหรือว่าแบบผีที่เราเล่ามาเมื่อกี้
มันท้าทายตัวเอง
อันที่ cast แล้วเราไม่ได้เล่น
เออที่เราไป cast แล้วรู้สึกว่าเอ้ยอันนี้เราไม่เคยเล่น รู้สึกมันเปิดโลกเรามากกับบทนี้
อ๋อ อืม จริงๆมันเป็นเหมือน เป็นทีม production ค่ะที่เราไป cast แล้วเรารู้สึกว่าเออเราไม่เรารู้สึกว่ามัน เราไป cast แล้วเราไม่คิดว่าเราจะเหมือนแบบมันเหมือนเป็นทีม production ต่างประเทศอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เป็นแบบเกี่ยวกับ
อ่าอ่าอ่า
เป็นเขาเรียกอะไรคะเป็นเหมือน CG เยอะๆแล้วก็เป็นแบบ
อืมเล่นกับ CG สกรีน
ใช่ใช่ค่ะแล้วก็แต่ว่าประเด็นคือมันต้องมี skill แบบว่ายน้ำหรือว่ามี skill ที่เหมือนแบบแล้วหนูอะก็รู้ว่าแบบเออหนูว่ายน้ำไม่เป็นแต่ว่าเราก็พยายามอะไรเงี้ยค่ะมีการแบบทำ test ทำอะไรแต่หนูก็หมายถึงว่าเราก็รู้อยู่แล้วว่าแบบเราอาจจะไม่เหมาะจริงๆอะไรเงี้ย
เอ อก็คือใจอะ
แต่แค่รู้สึกว่าเขาติดต่อเราก็ดีใจแล้วแบบว่าเออทำไมเขาถึงติดต่อจากที่ไหนอะไรเงี้ย
เออ อ๋อแสดงว่าใจเราเกินร้อยแต่ skill มันต้องเพิ่มอีกเยอะ
ก็อาจจะไม่เหมาะจริงๆค่ะ
เออแต่เมื่อกี้บอกว่าเรามีเล่นผีก็เล่นตลกด้วย
ใช่กับ อาค่ะก็แต่ว่า on ไปแล้วน่าจะปีที่แล้ว
เออเป็นไงบ้างเปิดโลกแค่ไหนกับผีกับตลกเพราะหลายคนถ้าพูดถึงริชชี่หลายคนจะนึกภาพไม่ออก
เออก็ มันจะเหมือนเป็นแนวหักมุมนิดนึงค่ะก็เลยเหมือนอาจจะเหมือนเราต้องเล่นแบบ ให้เรารู้สึกตลอดแต่ว่าด้วยทางภาพเขาจะเหมือนไม่รู้ว่ามันจะแบบเรามีแบบเราจะทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือบางทีเขาว่า
โอ้
มันก็เลยเหมือนเรารู้สึกว่าโอเคเราต้องเหมือนอยู่ในสถานการณ์มากๆแต่ว่ามันต้องไม่เฉลยอะไรเงี้ยก็มันเหมือนไม่เล่นชัดมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อก็คือเหมือนว่าให้คนดูเดาทางไม่ถูก
มันเป็นแนวหักมุม
คล้ายๆแนวในจิตนิดนึง
ใช่ใช่
แต่ไม่มีผี
ใช่ค่ะใช่เหมือนบางทีคนก็จะรู้สึกว่าเออเราเป็นผีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เออ
คนอาจจะเข้าใจผิดเปล่าคิดว่าหนูไปใช้ชีวิตอยู่ที่เชียงใหม่หรือเปล่าก็เลยไม่มีงานติดต่อ
หนู อ๋อแต่หนูใช้ชีวิตอยู่เชียงใหม่จริงๆค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะก็คือจริงๆส่วนใหญ่หนูก็อยู่เชียงใหม่เป็นหลักค่ะแล้วก็ถ้ามีงานก็จะแบบเดินทางอะไรอย่างเงี้ย
หนูคิดว่าเรื่องที่แต่ละช่องลดเกี่ยวกับเรื่องการทำละครเนี้ยมันส่งผลกระทบกับชีวิตหนูไหมในฐานะนักแสดงสาว
เออจริงๆหนูถ้าส่วนตัวหนูเองคนเดียวเลยอะค่ะหนูรู้สึกว่ามันไม่ได้เยอะมากเพราะว่า มันเหมือนหนูอายุเยอะขึ้นเนาะค่ะแล้วหนูก็แบบว่า
ไม่
มันเป็นช่วงที่หนูเหมือนรับแบบเรื่องเดียวแล้วก็นานๆรับทีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะก็เลยรู้สึกว่าแบบ คือรู้เหมือนกันว่าเหมือนมันมีผลกระทบแต่ว่ากับตัวเรามันอาจจะไม่ได้แบบ เป็นใช่ค่ะแบบไม่ได้รู้สึกว่าแบบเอ้ยมันเครียดอะไรอย่างเงี้ย
อืมอย่างเรื่องล่าสุดที่จะต้อง
ริชชี่เคย
เบรกกระทันหันมันมีผลกระทบต่อเรายังไงบ้างสำหรับริชชี่
จริงๆหนูในฐานะนักแสดงหนูรู้สึกว่าเราก็เหมือนเข้าไปทำแบบ
นาที
หน้าที่เราแบบ แล้วก็เราก็ไม่ได้แบบสามารถทำอะไรได้มากกว่านั้นในส่วนของหนูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เหมือนหนูก็ทำเต็มที่ในการแสดงก็เรียบร้อยแล้ว
อืม
เรามีรู้สึก
น้อยไหม
นอยหรือว่าเสียใจไหมครับที่
ถ่ายทำเสร็จแล้วตอนนี้
ก็เพราะว่ามันกำลังจะ on air อีกไม่กี่
ได้ เออ
สัปดาห์ข้างหน้า
อืม
ก็ จริงๆก็หมายถึงว่ามันไม่ใช่เป็นเรื่องที่เราจะ control ได้แบบ
อ่า
แล้วก็เราก็ จริงๆเราก็รู้สึกว่าเหมือน มันอาจจะมีผู้ใหญ่หรือมีหลายคนที่เขาต้องเหมือน
เออ
มีผลกระทบหรือว่าตัดสินใจเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็
ครับ
เรารู้สึกว่าเราก็เหมือนแค่แบบให้กำลังใจทีมงานหรือว่าให้กำลังใจแบบคนที่เหมือนทำงานร่วมกับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แต่เราก็ไม่ได้รู้สึกว่าเหมือนแบบเราจะต้องแบบ
เออจริงๆจริงๆวันนั้นพอได้รับทราบข่าวแล้วทางผู้ใหญ่เขาว่ายังไงกับเราบ้าง
ใจเราอยากให้
จริงๆหนูไม่ได้มีผู้ใหญ่มาคุยกันในส่วนตัวค่ะแล้วก็เราก็
เออ
แบบจริงๆแทบจะเห็นจากแบบในสื่อเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือรู้พร้อมทุกคนกับที่เป็นข่าว
เห็น ทราบตามข่าว
ใช่ค่ะเพราะว่าเหมือนเราก็ทำงานไปแบบปกติแบบมี อัด เขาเรียกอะไรคะเหมือน PR อะไรก็ไปแต่ว่าเหมือนถ้า
คืออัดรายการตาม PR แผนโปรโมท
ใช่ใช่ใช่ค่ะแล้วก็ ไม่ได้มีใครมาแบบแจ้งหลังจากนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าอย่างนั้นเพราะวันนี้เราอยากจะถามว่ามันจะได้แบบกลับมาเมื่อไหร่อะไรอย่างนี้เรายังมีความหวังอยู่ไหม
แต่ มีอัปเดตกันบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ยในกลุ่มหรือในกลุ่มเราที่ถ่าย
เรายังมีความหวังอยู่ไหม
นักแสดง
หรือนักแสดงเพื่อนนักแสดงกันเองอะไรอย่างเงี้ย
ทีมงาน
จริงๆหนูแบบไม่รู้เลยค่ะเพราะว่าตอนแรกก็เหมือน แฟนคลับก็ถามเยอะว่าออนเมื่อไหร่หนูก็บอกว่าจริงๆน่าจะรู้พร้อมกันเพราะว่าแบบ
เออ
เขาเหมือนเราก็เป็นเหมือนเราทำ part เราจบไปแล้วอะไรเงี้ยค่ะมันก็เหมือนเขาก็มี
อ่ะ
PR ดูแลต่อ
ครับสำหรับใจลิซี่
อืมจริงๆเราแฟนคลับมาถามนี้เรามีคำตอบให้เขายังไงบ้างอะ
หนูก็บอกว่าถ้ารู้แล้วบอกหนูด้วย
อ๋อ
โอ้หนูอยากรู้เหมือนกัน
โอ้หนูก็อยากรู้เหมือนกัน
ก็คือใจก็อยากให้ออนเหมือนกันใช่ไหมถ้าเกิดมันมีอะไรที่สั่งลงตัวทางผู้ใหญ่โอเคอะไรอย่างเงี้ยแบบ
เออ
ค่ะก็จริงๆพี่ๆเขาก็ถามแหละค่ะเหมือนเขาก็บอกว่าเออแบบมีผลงานอะไรต่อไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็บอกว่าอาจจะต้องเหมือน รอโปรเจกต์แบบเดี๋ยวถ้าหนูมีงานอื่นๆเข้ามาจะมาอัปเดตนะคะ
อืมจริงๆลิชชี่รู้สึกไงบ้างนานๆทีเราจะมีผลงานแต่กำลังจะเกิดแต่ดันโดนคุมกำเนิดซะก่อน
รู้สึก
อืม
จริงๆก็ รู้สึกว่ามันแบบ มันก็หนูคิดว่ามันก็ไม่ใช่เป็นเรื่องที่หนูจะแบบรู้สึกว่า
ไม่อยากให้ใครเกิดขึ้นกับเรา
ใช่ใช่ค่ะ
เออ
ก็แบบ ก็ มัน ไม่รู้ว่าหนูจะ
เออไม่งั้นพี่ถามดิเดินเรื่องมาหมายถึงว่าที่ถ่ายทำมามันเป็นยังไงบ้างกับความรู้สึกเรากับเรื่องนี้
เนื้อ
เรื่องละครอ่ะเนื้อหาละครเป็นยังไงบ้างพอเราได้ถ่ายทำจบแล้ว
อ๋อเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรใช่ไหมคะ
ละครละคร
เป็นเรื่องเกี่ยวกับกลิ่นมาลีคือนางเอกชื่อเหมือนแม่มาลีอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งหนูก็รับบทเป็นมาลีแล้วก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับผู้หญิงที่เหมือนเขามีการทำเครื่องหอมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีกลิ่นที่เป็นเฉพาะตัว แล้วก็เป็นเรื่องราวแบบเกี่ยวกับ ความดราม่าที่ คุณแม่เหมือนถูกใส่ร้ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้ววันหนึ่งเราก็ต้องเหมือนพยายามหาความจริงให้ได้เพื่อที่จะแบบกอบกู้ศักดิ์ศรีของคุณแม่คืนแล้วก็มีเรื่องของผู้หญิงที่เป็นชาวงามเมืองแบบเขาเรียกเป็นหญิงงามเมือง
อืมอ่า
ในยุคนั้นอะไรเงี้ยค่ะก็จะเหมือนเราก็อยากเรียกร้องสิทธิให้เขาหรือว่าเราก็เข้าใจเขาแล้วก็อยากช่วยเหลือ
อืมเพราะในเรื่องคือพระเอกจะต้องรักนางเอกมาก
ใช่จริงๆพระเอกเป็นคนช่วยเหลือนางเอกค่ะเหมือนตั้งแต่ในวัยเด็กอะไรเงี้ยค่ะที่เขาเหมือน เจอ เรื่องกับเหมือนคุณแม่เขาที่ถูกใส่ร้ายอะไรเงี้ยค่ะแล้วพระเอกก็ไปช่วยเอาไว้ แล้วก็เลยเหมือนกลายเป็นเรื่องราวที่เหมือนเขาก็จะเหมือนต้องสืบสวนเรื่องนี้เหมือนกันแล้วเราก็พยายามสู้ด้วยตัวเองเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะก็เลยเหมือนเป็นเรื่องที่แบบ ที่มันจะแบบเหมือนมีความแบบหนูว่าคิดว่ามันจะออกแนว เหมือนสืบสวนสอบสวนนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เป็นมีความรักด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
ดราม่า อ๋อ ไม่อย่างหลายคนจะจับไปว่าถ้า on ปุ๊บกลัวคนจะไม่อินพระเอกกับนางเอกที่มันต้องแบบอะไรอย่างเงี้ยริชชี่อยากจะโปรโมทว่ามันมีมุมอื่นที่แบบสืบสวนดราม่าหรือว่าอะไรให้มันดูเชื้อชวนไหมโปรโมทเรา
อย่าโฟกัสแค่เรื่องความรักของคู่พระเอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
เออ
มันมีช่วงไหนที่แบบดูน่าตื่นเต้นมาก
จริงๆบทมันสนุกมากเลยค่ะแล้วมันก็หลากหลายแบบหลายมุมแต่จริงๆสิ่งหนึ่งที่หนูรู้สึกว่ามันสวยมากแล้วก็งานวันนี้ด้วยก็คือหนูจะบอกว่าฉากแล้วก็ทุกอย่างความเป็นไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่พี่ใหม่เขาเซตทุกอย่าง
เออ สรรสร้าง
มันสวยงามมากจริงๆค่ะก็รู้สึกว่าถ้ามีโอกาสได้ดูอะไรเงี้ยค่ะก็คิดว่าทุกคนน่าจะชอบเรื่องความสวยงามของความเป็นไทยอะไรเงี้ย
ก็คือความน่าสนใจในฉากแล้วก็ในบทบาทที่มันเข้มข้น
ใช่
ก็หวังว่า
อยากให้แฟนๆแบบเปิดใจไหมคะแบบเออให้แฟนๆเปิดใจดูไหมเอออะไร
เออ เออเปิดใจแค่ไม่ต้องไปโฟกัสอย่างเดียวเพราะว่าตอนแรกเขาวาง character มาว่าพระเอกต้องรักนางเอกมาก
ก็ เออ หนูก็ไม่รู้ว่าแบบ <laughs> ไม่รู้ว่าเราแบบ ไม่รู้จะพูดยังไงคะหนูก็เข้าใจ
ในบริบทที่มันเกิดขึ้น
สถานการณ์
ใช่ค่ะแล้วก็จริงๆก็ ถ้ามัน มีโอกาสที่เหมาะสมที่ผู้ใหญ่เขาจะตัดสินใจยังไงก็รู้สึกว่า ก็เราก็เข้าใจแล้วเราก็ทำดีที่สุดแล้วในด้านของเราเลย
เราก็อยากบอกว่ามันก็เป็นละครอีกหนึ่งเรื่องที่น่าดูน่าติดตาม
น่าดูนะคะก็อยากก็ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้ทุกคนได้ดู
โอเคขอบคุณครับ
โอเคค่ะขอบ
ได้ยินเรื่องได้ไหมครับ ที่กอได้ หลังจากที่เห็นว่าผลงานของเรากำลังจะ on air แล้วอะไรเงี้ยเขาให้กำลังใจเรายังไงบ้าง
อืมจริงๆเขาก็รู้ว่าหนูทำเต็มที่แล้วอะไรเงี้ยค่ะแล้วเราก็พยายามไปตอนนี้เราก็เหมือนไปพักผ่อนทำกิจกรรมเหมือนไปเดินป่าไปทำอะไรแบบ เหมือนก็แค่ใช้ชีวิตให้มีความสุขทุกวันอะไรเงี้ย
เหมือนตัวกรเองก็หายไปเหมือนกันเพราะกับลิชชี่เลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เหมือนค่ะ
ก็คือ status ว่างงานเหมือนกันใช่ไหมครับณตอนนี้
ใช่ค่ะก็อยากเหมือนช่วงนี้เราก็เหมือนไปเขาเรียกว่าอะไรคะเหมือนแบบ ไป
ไปท่องเที่ยว
ไปใช่ค่ะไปพักผ่อนแล้วก็เหมื
ใช้ชีวิตพักผ่อน
อนอยาก relax แบบหลายอย่างด้วยค่ะรู้สึกว่าลองไปใช้ชีวิตแบบ ที่เหมือนทำให้เรา recovery ร่างกายอะไรอย่างเงี้ยค่ะจากความเครียดหรืออะไรก็
อืม
เลยตอนนี้อยากลองใช้ชีวิตแบบนี้ดูสักพักหนึ่งก่อน
อ๋อ แต่ถ้าเกิดมีงานติดต่อมาก็ยินดีรับทั้งคู่ใช่ไหม
ยินดีรับค่ะ
ตอนนี้จากระยะหลังความเครียดที่เกิดขึ้นอะส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นกับเรื่องอะไรบ้าง
ไม่หนูรู้สึกว่าจริงๆเหมือนหนูอาจจะเป็นคนเชียงใหม่ด้วยค่ะหนูรู้สึกว่าอยู่ ความรถติดหรือ
มลภาวะ
อ๋อ
ฝุ่นเยอะหรืออะไรเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่ากลับบ้านแล้วก็ได้อยู่กับคุณแม่ได้อยู่กับธรรมชาติก็รู้สึกว่ามัน
อ๋อ อืม
relax อะไรเงี้ย
แต่หนูยืนยันได้เราทั้งคู่แบบไม่ได้หายหน้าไปไหนก็ยังรับงานอยู่
ค่ะก็หนู
เออ
สามารถจ้างงานได้
ใช่ค่ะหนูกลับก่อนก็ยังรับงานอยู่ ก็ถ้าใครสนใจหรือว่านึกถึงพวกหนูก็หนูยินดีค่ะ
เอามาได้เลย
ก็ที่มีเยี่ยมญาติเยี่ยมญาติคุณพ่อมา
เออ
ใช่
ติดตามผู้ชาย โอเคครับขอบคุณครับ
ตามผู้ชายจ้า ไปเยี่ยมญาติคุณพ่อฝากคุณพ่อมา
ฝากความคิดถึงถึงก๊อตด้วยนะคะ
ฝากคุณพ่อนะ